วันนี้ก็เป็นวันแรกของ การ ออกจาริกธุดงค์ ที่ 19 เดือน อะไรมิถุนา ใช่ไหมหลวงพี่ เดือนมิถุนากับหลวงพี่ปอนสองรูป จากพระธาตุ จังหวัดร้อยเอ็ด ธุดงค์ โอ้สู้ไหมครับ ไหมครับตาไหลภาคเลยพี่ปอน ตาไหลภาคเลยวันแรก เอาครับแค่นี้ก่อน